สวัสดีครับ วันนี้ จะให้ชมนะครับ อะไหล่เครื่องซักผ้านะครับพอดีเครื่องซักผ้าที่งวดที่แล้วถอดมาล้างทำความสะอาดเนี่ย มันมันมันเสียงดังมากเลยนะครับเกิดจากอะไหล่ตัวเนี้ย ครับ นะครับตัวเนี้ย มันมีเสียงนะคือ เนื่องจากว่าใช้งานหลายปีแล้วแล้วก็ ไปปั่นไอ้พวก ผ้าห่มนะครับก็เลยทำให้แกนเขาสึกเนี่ยมันจะมีเสียงครับเวลาปั่น ปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กของ HITACHI นะครับรุ่นนี้ ปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กนะฮะ เนี่ยตัวนี้มันหลวมนะครับสังเกตดูครับ นี่ก็ไป วิ่งซื้ออะไหล่มานะครับอะไหล่ก็จะเป็นแบบนี้มาทั้งชุดเลยนะครับ ราคาของแท้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ จะมาเป็นชุดเลยมาถึงก็ใส่น็อตสี่ตัวเข้าไปแล้วก็มีสายพานแถมมาให้นะครับตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เครื่องซักผ้ายี่ห้อ HITACHI มีปัญหานะก็มาไปซื้อ ไปหาซื้อได้เลยครับวันนี้ผมซื้อมาจากชลบุรีนะครับเป็นร้าน สิริอะไหล่นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทของเทียมมีสี่ร้อยบาทนะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะทนนะเอา กัดฟันเอาของแท้ไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ไปประกอบให้ดูนะฮะเพราะว่ามันแค่น็อตสี่ตัวแล้วก็สายพานเองนะครับเพื่อนๆถ้ามีปัญหาก็ ไปหาซื้อมาเปลี่ยนกันนะครับเครื่องซักผ้าสองถังยี่ห้อ HITACHI นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมกด subscribe ไปด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ